ไอ้
จ้าจ้าแม่มัน
เอาย่าหัวแล้วกะ
ยังเตะแม่มันเหย
ไปไปกะขวายแล้วเนี่ยนี่
โอ้เตะเนาะไก่กับขันอาหารแล้วเนาะ
มันจะยากอะไรเงี้ยเออไป
ตาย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 โอ้
รถมีน้ำมันแล้วกะนี่
โอ้เต็มร้อยแม่มันเหย
สตางค์ก็หายากน้ำมันก็แพง
นั่นเนาะ ตายแล้วแม่มันเหย
ข้าบอกคือตัวไปแปลงแต่ว่าเจ้าละตัวบ่ไปนี่
โอ้ขยับไปไกลนะโอ้ จะได้เป็ดปอเลี้ยงแม่เลี้ยงละเฮ้ยแม่มันเฮ้ยของวัวเขาเหรอซุ่มจุยลุยเว้ย
คอกก็บ่ได้เที่ยวขี้
มันกั่งแม่เฮ้ยอีดูอีปอเตอะ มาลูกมามากินข้าวกินน้ำมา มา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 กินข้าวกินน้ำ จะได้เป็นปอเลี้ยงแม่เลี้ยงก็เปิดละปีนี้นะ นี่ อันนี้แม่ทกส นี่แม่มันเหย อันนี้แม่สหกรณ์ นี่แม่กรุงไทยนี่แม่ออมสิน
เฮ้อ มันยังเป็นตุ้มมันยังนั่นนะ
เออเอาละแม่มันเหย
ตัวนั้นนะ
ว่าเขาเป็นอย่างนั้น
ตัวนั้นนะ
ตายห่าละ มันเป็นอย่างนี้
โอ้โห
โอ้ โอ้เขาเนี่ยจะได้นี่แม่มันนี่
ข้าจะโทรหาปศุสัตว์กันเนาะ
เออลองโทรไปขอดู
โอ้บ่เคยหันสักเตือฮะ
นั่นเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล เจ้าปศุสัตว์เจ้าหัวเจ้าเป็นหยังหูหอ ตุ่มขึ้นเต็มตัวนี่นะมาพอจิ้มจำได้ก็เจ้า
อ๋อครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปพร้อมหมอเลยครับ
เข้าใจนะเจ้า
ครับ สวัสดีครับ หมอครับ หมอครับ
ว่าไง
มีชาวบ้านโทรมาบอกว่ามีงัวป่วยครับ อยู่ในฟาร์ม เดี๋ยวเราเข้าไปดูงัวกันหน่อยนะครับ
งั้นเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เวชภัณฑ์สถานรักษาแล้วไปกันเลย
ได้นะครับ
โอเค
ช่วงนี้โรคมันเยอะนะหมอ
อืม
หมอถือหน่อยครับ เดี๋ยวผมทำเอง
มาได้
นี่ไงฟาร์มเกษตรกร
อ๋อ ตรงนี้นะที่รับแจ้งมาว่าโคป่วย
ใช่แล้ว
เธอหมอมาให้ละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมองัวมันเป็นอย่างกับบ่ฮู้เจ้าบ่เจ้าเจ้ามาแล้วตุ่มมันขึ้นเต็มเลยน่ะ ทางนี้เลยค่ะหมอไป
โอเคค่ะ
น่าจะกว่าจะมีแหมหลายตัวนะเจ้า
เจ้า อ่ะ ชื่อคุณหมอครับตัวไหน
อ๋อ ตัวนี้แหละครับหมอครับ
โอ้ ตัวที่ยืนหน้านี่เลยเนาะ
แม่ ธ.ก.ส. ผม
เดี๋ยวหมอดูกัน
ไอ้โรคนี้มันเป๋นจะใดครับหมอครับ
ค่ะ จากที่คุณหมอตรวจดูเบื้องต้นนะคะ คาดว่าเป็นโรคที่ระบาดรุนแรงอยู่ในช่วงนี้ ซึ่งก็คือโรคลัมปีสกินค่ะ
มันอันตรายก่อจ๊ะครับหมอครับ
ค่ะ โรคนี้นะคะ สาเหตุการเกิดเกิดจากแมลงพาหะที่มีเชื้อแล้วมากัดวัว ทำให้วัวได้รับเชื้อ หรือติดจากเชื้อที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม ติดจากตัวที่เป็นค่ะ อาการของโรคนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เห็นกันในช่วงแรก ก็คือในช่วงแรกเนี่ยจะพบตุ่มจำนวนห้าตุ่มขึ้นไป
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเฮาจะฮักษาและป้องกันจะใดพ่องจ๊ะครับคุณหมอครับ
โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสค่ะ ไม่มียาฆ่าไวรัส แต่เราสามารถรักษาตามอาการได้ค่ะ
แล้วมันร้ายแรงก่อคะ
ค่ะ โรคนี้อัตราการป่วยอยู่ที่ประมาณ 30-40% ในโคที่โตเต็มวัยแล้วเนี่ย อัตราการตายจะต่ำมาก แต่ถ้าในลูกโคเนี่ย อัตราการตายอาจสูงถึง 40% ค่ะ
แล้วมันจะติดมาคนก่อคะนี่หมอ
ค่ะ ในปัจจุบันยังไม่มีรายงานว่าพบเป็นโรคติดสู่คนค่ะ แต่เราก็ให้ระวังไว้ค่ะ
อ๋อ เฮากิ๋นลาบกิ๋นซ่าได้ปกติเนาะหมอเนาะ
โอ้ แนะนำให้ทำให้สุกดีกว่าค่ะ เพราะว่าโรคนี้ถึงเป็นโรคจากไวรัส แต่การมีเชื้อโรคที่ติดแทรกซ้อน เราจะติดเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะ
แล้วจะนี่เฮาจะป้องกั๋นมันจะใดคะ
ค่ะ วิธีป้องกันอย่างแรกเลย ต้องแยกตัวป่วย แยกออกมาไม่ให้อยู่บริเวณเดียวกันกับตัวที่ยังไม่ป่วย ให้ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่มีส่วนผสมของพวกกลูตารัลดีไฮด์พ่นคอกที่พบสัตว์ป่วย หลังจากนั้นให้สังเกตเฝ้าดูอาการว่าตัวที่ไม่ป่วยมีอาการป่วยเหมือนตัวที่ป่วยไหม หลังจากเรามั่นใจแล้วว่าสัตว์ไม่มีอาการป่วย วิธีการป้องกันโรคนี้คือการทำวัคซีนค่ะ
ดีละ แม่มันเฮาได้ฮู้เนาะ
งั้นเฮาต้องไปซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อกั๋นนี่
เออ นั่นน่ะ
เสี้ยงสตางค์แหมเมาะ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นจับโคป่วยให้คุณหมอหน่อยนะคะ คุณหมอจะขออนุญาตเก็บตัวอย่างส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ
ได้ครับ ค่ะ ยินดีจะนักหมอครับ เนี่ยผมมัดงัวคือเนาะ เออ มา ธ.ก.ส. มา
เดี๋ยวตัวอย่างที่เราจะเก็บตรวจเราจะเก็บเลือดส่งตรวจให้เตรียมเข็มกับไซริงให้พร้อมแล้วก็เก็บ แล้วก็เตรียมที่เก็บเลือดให้คุณหมอด้วย
โอเคครับคุณหมอ จัดการให้ครับ
เดี๋ยวรอเขาจับเสร็จแล้วก็ไปเก็บตัวอย่างเลย
ครับผม
ค่ะสำหรับโรคนี้นะคะโรคลัมปีสกินอาการและการรักษาอาจจะแตกต่างกันไปค่ะซึ่งในตัวที่รุนแรงไม่มากเนี่ยจะพบตุ่มขึ้นไม่เยอะ อาจจะพบแค่แข้งขาบวมแต่ในตัวที่รุนแรงการรักษาก็จะใช้เวลานานก็จะใช้เวลาอย่างต่ำอาจจะ 2-3 เดือนค่ะก็จะมีตุ่มแตกตามตัวเป็นแผลถ้ารุนแรงมากก็อาจจะพบเป็นแผลในช่องปากแล้วก็พบการถ่ายปนเลือดออกมาค่ะสำหรับโรคนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มียาฆ่าไวรัสเป็นการรักษาตามอาการแต่ก็ไม่ใช่ว่ารักษาไม่ได้ สามารถลดความรุนแรงหรือลดความเสียหายได้หากรักษาได้เร็วและถูกต้องค่ะ
หมอเจ้าเราจะนี่มันจะไปติดกับฟาร์มอื่นก็เจ้าหนังกว่าเขามาว่าคือฟาร์มเจ้าปะเนาะ
ค่ะ สำหรับในฟาร์มที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงและยังไม่พบการระบาดของโรคเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะให้ป้องกันแมลงพาหะโดยใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยพ่นบริเวณที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วก็ทำความสะอาดคอกอย่างเสมอ 2. เสริมภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์เพราะว่าโรคนี้เกิดจากไวรัสโดยการทำวัคซีนหากไม่มีวัคซีนแนะนำให้เสริมพวกวิตามินหรือเกลือแร่ค่ะ ข้อที่ 3 งด การเคลื่อนย้ายนำโคเข้ามาในฟาร์มในช่วงที่มีโรคระบาดอยู่และข้อสุดท้าย ไม่ให้มีบุคคลภายนอกเข้ามาในฟาร์มเราค่ะ
เจ้า
แล้วเขาบอกให้ลูกหลานปัจจัยเข้ามานอนเนาะแม่มันเนาะ
ตัวกับบัต้องไปฟาร์มอื่นนะบัใจโลไปคุย
อ๋อแรงแล้วทั้งแหล่แก้ว
เราอันหมอก็ขอบคุณนะเจ้าหมอขอบคุณจากมากเจ้าปศุสัตว์เจ้า
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาปรึกษาได้นะครับ
ค่ะสำหรับท่านไหนที่สงสัยและอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคนี้สามารถรวมกลุ่มหรือเข้ามาสอบถามได้ที่ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาคสถานีวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีไหลน่านค่ะ ที่อยู่และเบอร์โทรตามข้างล่างนี้เลยนะคะ
อยากรู้อะไร
ต้องไปด
ต้องไป ดู
ู